ครับ
ไหนเนาะ
ผมหมอแคนบุ๊คแอวกวน ก็บักยังนี่
กับไผนี่แน่
ขนุนทองครับถนนครับ
เอ้าบ่แม่นเงินข้อแย่งเงินทับถนนหรือ
แม่ครับ
คือได้ยินว่าไป
อ่าพอต้องใส่
พอต้องใส่เป็นบ่ น้องขนุนอ๋อ ได้ไปพ่อเพิ่นแล้ว
จะบ่ส่วนกูไปเถอะ
โอ้ยบ่สวนบ่ส่วนน่ะไอ้บุกไปน้ำเนาะ
ที่มุกติดงาน
ไม่กินงานกับกูงานในสื่อกูนอนนี่เว้นนี่งาน
<laughs> อ่า ได้ได้ฉายายังก็ลุงถามนี่
ทองครับถนนครับ
ขนุนทองทับถนน
ว่าแม่นข้อแงงทัดถนน
<laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เนาะ อืมนั่นอันนี้ได้ละบาดเนี่ย ยาซึมเศร้าเงยหน้ามาเบิ่งดูไหม บัดดีนะแม่อ่าไผนี่ไผนี่ ชื่อวางไหนครับ ฉายาฉายาไอ้ลูกพี่วางไหนเกาะลูกพี่ตั้งให้
เอวยังก็บอก
อ่าอ้วน
วันแอวหวานน้ำตาลมาทวา
เออ
ตาลเป็นเบาหวานไปเดี๋ยวนี้
เอาเป็นประมาณ ว่าเปลี่ยนดอก
เดี๋ยวก็เป็น
เอามื่อนี้ที่พากัน บรรเลงอหย่างเกาะ เอามันพามาหามาหาลูกพี่นี่พากันมาอันใดเกาะ
มากิน
ให้กินเกาะไอ้นี่ไม่กินเกาะ
ของเก้า
มาเล่นเกาะเงี้ย
มาเล่นกลองเงา
เอาโชว์เบิ่งเด้อโชว์โชว์
เป็นกองงานเดี๋ยว
โชว์โชว์เบิ่งโชว์เบิ่งโชว์เบิ่งกับลูกพี่
อันเดียว
อืม โชว์เบิ่ง
ไหนมัน
ของดีอ่ะมันได้ซ้ำใดเนี่ย
กินเบิ้งด้วย นี่มาตัวกูไรเหรอ ไม่เอาดีๆเนี่ย
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆโชว์โชว์หน่อยเออ
มันซึมเสาหันละ เจหนากองน้
หน้ากองหน้ากอง
ำเออ
อืม อืม คือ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 จุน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 เขากัน เท็ดเท็ดเบิ้ง อ่าลุกลุกเนี่ยโอ้ยมือแค้นมือพินน่ะ ลุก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 มือพินน่ะ ได้ไปได้
มันมีสายไฟใส่ลุกขึ้นด้วย
ลุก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 เลยลุกเลยเออต้องต้อง
มันต้องกอแท้ใช่ไหม
อ่า
มันนั่งอยู่หันล่ะ
เอามันนั่น
มันบ่มี
มันบ่มีเลียวแรง
เออ
<laughs> มันต้องได้กินเขา
ไม่มีไปหากินเขาหรอมันเดี๋ยว
เออ
ก็แบบครับ
อ้าวเลยครับ บรรเลงเลย นี่ ให้ได้มวนเลยนี่ ช่วยเอาวะไอ้นั่นแน่น้ำตาลนี่แม่น้ำตาลมะทอนี่แม่ ลีลานี่แม่ไอ้อ้วนนี่แม่
เดี๋ยวมาได้กินหอมมันจะว่าเล่นเป็นบา
เอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวตะวิดเลี้ยงดูเว้ย เอาเอาเอา
ก่อนแล้วเนี่ย
หาวหาวเนี่ย
ตอนนี้เป็นโรคซึมเศร้าแล้ว ตอนนี้ซึมไปแล้วพูดหนึ่ง มึงเปลี่ยนไม่แทนเดี๋ยวนี้ โอ้ยเปลี่ยนไปมาอยู่ดิ มันยังบ่ได้ มันยังบ่ได้
เอาเอาปลาคาหวานไหมมันกินจังที่นั่นน้ำตาลสงสัยน้ำตาลลง
หาตังค์ไว้ดู
นี่ยังล่ะ
ยาว
อยากยาวแล้ว
อยากยาวโอ้อยากอยากอยากยาวอ๋อยาวยาวซะนะโอ้ยบัดแท้มือกวางอยากยาว
ขัดก้อนขัดก้อนขัดก้อน
เออคัดก้อนคัดก้อนคัดก้อนเออไปเอา
เดี๋ยวให้บักอ้วนไปเอากองยาวเอ้ยก่อนหากองมาก่อน
เออไปเอาขากวางกัน
เดี๋ยวยืมไปสักทีก่อนก่อนเดี๋ยว
อืม